สวัสดีค่ะพบกับ channel KAMSING Family นะคะทุกคน ก็คลิปก่อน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 หน้านี้มาเยอะแยะมากมาย ทุกคนคอมเมนต์ว่าพี่เบสทำไมพี่เบสแกล้งโบ๊ทไม่เคยสำเร็จเลยทำไมภารกิจ mission fail ตลอด วันนี้นะคะ ภารกิจเบสสำเร็จแน่นอน เพราะว่าวันนี้เบสมีแผน ก็คือเบสอะอยากรู้ว่าโบ๊ทอะเขาห่วงเบสบ้างไหมนะคะ เพราะว่าแบบเออแบบให้เบสชอบคนนู้นคนนี้โบ๊ทจะแบบชอบแซวว่าแบบเบสอะเป็นแฟนเนย์มาร์เบสอะชอบชาปุยเบสอะชอบนักฟุตบอลคนนี้เบสต้องเป็นแฟนนักฟุตบอลคนนี้อะไรเงี้ยเบสก็เลยอยากรู้ว่าไม่ห่วงกันบ้างเลยเหรออะไรเงี้ยจริงๆอะโบ๊ทอะเขาห่วงเบสแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่กล้าแสดงออกนะคะ ภารกิจวันนี้คือเบสอะจะมาแกล้งให้โบ๊ทห่วงเบสนะคะ แล้วเราจะมาดู react โบ๊ทกันว่าเออตอนที่โบ๊ทห่วงเบสอะเป็นยังไงประมาณไหนให้ทุกคนและแฟนคลับได้รู้นะคะอ่าโดยวันนี้นะคะเบสจะใช้แอปนี้ในการแกล้งอ่านี่เลยตาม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  แอป VIBIE นะคะ เป็นแอป live streaming นะคะ ที่มีวัยรุ่นหน้าตาดีเยอะแยะมากมายเป็น วี เจ อยู่นะคะ ใครที่เหงา ใครที่โสด ใครที่แบบว่าเอออยากมีคนคุยแบบได้แบบได้ feeling แบบว่าเอ้ยน่ารักฟินฟินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โหลดกันได้นะคะ ได้ทั้ง iOS นะคะ แล้วก็ Android นี่ โอเค เราจะใช้แอปนี้นะทุกคนเอาเปิดให้ดูก่อน เปิดให้ดูก่อนว่าดิฉันเล่นนะคะ นี่นะคะเราก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เราเลือกอ่ะประมาณนี้นะคะ ในแอปแผนการบอกแผนการก่อนก็คือเบสอะจะลงไปบอกโบ๊ทว่าโบ๊ทเดี๋ยวเราอะจะมาทำคลิปแบบยูทูบเบอร์คนอื่น ก็คือให้โบ๊ทมาเปย์สาวอะไรเงี้ยแล้วก็ให้โบ๊ทดูผู้หญิงไปก่อน แล้วเราก็หักมุมเป็นแบบว่าเบสอะเปย์ผู้ชายหนักๆเดี๋ยวเบสจะแบบเปย์หนักๆกรี๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูนะว่าโบ๊ทอะเขาจะห่วงเบสขนาดไหนเป็นไงแผนวันนี้เลิศปะเลิศแน่นอนไม่มีแฟนคลับคอมเมนต์แบบว่าภารกิจ mission fail แน่นอนเพราะว่ามันสำเร็จเบสมั่นใจโอเคเดี๋ยวเบสจะไปตามโบ๊ทเลยนะคะโบ๊ทเขาเล่นเกมอยู่ข้างล่างนะคะ ไปถ่ายคลิป
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปก่อนเข้ามาเล่นแป๊บเดียว
ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปแบบแบบที่คนช่องอื่นเขาทำอะที่แบบเปย์สาวเฉยๆแค่นั้นแหละแป๊บเดียว
เป็นสาวเหรอ
ใช่ อันนั้นมันสเปรย์โอ๊ยมุกอะไรวะไปมาเดี๋ยวถ่ายบนห้องนอนเบส
เฮ้ยไม่กล้าไม่มา
สวัสดีค่ะพบกับ channel KAMSING Family นะคะ วันนี้นะคะเบสจะให้โบ๊ทนะคะ มาเปย์สาวในแอป VIBIE ค่ะทุกคน ก็เป็นแอป live streaming นะคะ ที่มีวัยรุ่นหน้าตาดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเค เราจะเริ่มจากการอัดหน้าจอก่อนนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าแอปนี้เนี่ยเขาคัดกรองมาแล้ว ก็คือจะไม่เซ็กซี่จนเกินไป แล้วก็คอนเทนต์นะคะ ก็สร้างสรรค์โบ๊ทสามารถดูได้ น้องๆก็สามารถดูได้นะคะ ก็โหลดกันมาเล่นแบบเราได้เนาะ
แต่ถ้าเซ็กซี่ยิ่งดีเลย
เฮ้ย เฮ้ย แหนภูเอาแต่เด็กหนึ่งสองสาม โอเค โอเค
พี่โบ๊ทน้องโบ๊ทสวัสดีนะ
โอ้ยพี่โบ๊ทน้องโบ๊ท
นะคะ โบ๊ทตัวจริงโบ๊ทตัวจริงตัวปลอมครับ
ขอบคุณครับตัวจริงครับตัวจริงครับโบ๊ทคำสิงแฟมิลี่ครับเลยบอกว่า ตัวจริงครับ
ตัวจริงหรือน้องโบ๊ทตัวปลอม
โบ๊ทคำสิงแฟมิลี่
เขียนดิ เขียนไม่ทัน
เต้น Black Pink
ทุกคนสวัสดีนะคะ ตูเต้นไม่เป็น
โอ้ยเขาเต้นแล้ว โอ้ยเขาเต้น น่ารักพิมพ์มาด้วยน่ารักครับพี่แล้วก็เปเลยปึกพิมพ์ว่าน่ารักครับพี่แล้วก็เปเลยเร็วๆน่ารักครับพี่
หนูอยากแกล้งหนูได้ไหมหนูเต้นไม่เป็น
แล้วก็เป
เอาเอาอะไรดีอะ
เอาเรือก่อนเรือก่อนเขาจะได้รู้ไงว่าแบบเป็นโบ๊ทจริง อุ้ยเขาเขิน
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้อง
ตื่นเต้น
อ๋อ
อ๋อ
อย่าเพิ่งเปย์เขาไอ้ปึกทำเป็นไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เรียกชื่อ
ทุกคนเข้ามา
โบ๊ท
ติดตามได้นะคะอวยพรหนูหน่อยขอให้หนูนะคะมีคนรักเยอะๆมีคนใจดีกับหนูนะคะเรียกชื่อโบ๊ทหน่อยครับน้องโบ๊ทค่ะ
หน่อยครับ
คนค่ะ
ถ้าบอกรักโบ๊ทโบ๊ท
ขอบคุณนะคะ
จะให้รางวัล
ถ้าบอกรักโบ๊ทถ้าบอกรักโบ๊ทโบ๊ทจะให้รางวัลพี่ครับ พี่มิลินรักโบ๊ทนะคะ
ให้รางวัลเลยให้อะไรให้อะไรให้อะไร
ฮะ
เออเออเออกดเลยกดเลย
อันนี้
เฮ้ยมันให้เรือเลยว่ะ เฮ้ยให้โบ๊ทแบบสมชื่ออะ
สปีดโบ๊ทมากเลยขอบคุณค่ะ เขาบอกว่ามองเฉียงระวังหลุม มองตรงๆระวังรักนะคะน้องโบ๊ท
โอ้ยโอ้ยโอ้ โบ๊ทตายไปแล้วโบ๊ทตายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงโอมจุดจุดรักกูหลงกู ก็ได้ครับ
เฮ้ย
ขายเพลงหน่อย
ขอปี
โอ้ยเขาเต้นอ่ะ ทำไมฉันตื่นเต้นวะ โอ้ภูภูภูใจเย็นมันค้างละ เต้นอีกครับ กดเลยปึ๊บ กด อ้าวเขาเต้นท่าเก๋ เอ้ยเอ้ยให้อีกให้ ให้เยอะๆให้เยอะๆ
เบสจะตายแล้ว
พี่ว่าโบ๊ท
หาย
หล่อไหมครับ
สติกเกอร์มันค้างไงสติกเกอร์มันค้าง
พี่ว่าโบ๊ทหล่อไหมครับ
พี่ว่าโบ๊ทหล่อไหมคะ จะบอกว่าหล่อที่สุดเลยค่ะ
โอเคใช้รูปนี้นะคะทุกคน
อืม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 
อ่ะ เปลี่ยนเป็นชื่อไปแล้ว ทีเนี้ยโบ๊ทเขาบอกว่าแอปนี้นะ มีผู้ชายด้วย แอป วี บี อ่ะ
หืมผู้ชาย
ใช่ เอามานั่งมานั่ง เดี๋ยวเบสจะพาโบ๊ทดู โอเค อุ๊ย
อะไรของเบส
โอป้า โอป้าวะโอป้าเลยวะ
เฮ้ยเบสสวัสดีครับสวัสดีเบสนะครับสวัสดีเบสนะครับ
นั่งนี่
เฮ้ยเบสเราเราแบบเราเคยดูคลิปเธอนะเบสเราเคยดูคลิปเธอนะเธอสวยมากเลยอะ สวยจนแบบบาดใจอะ เหมือนชื่อห้องเราเลย เฮ้ยเบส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  อยู่ค่ะเบสเบสครับเบส เบสมีเพื่อนกินข้าวหรือยังอะ
ไม่ต้องเปย์ให้เขาเยอะก็ได้เก็บเงินไว้เติมเกมให้โบ๊ทก็ได้
ยังไง ส่งไปนั่งเป็นแฟนหรือเปล่า
บางทีอะ
แกพูดอะไรฉันไม่ได้ยินแกพูดแล้วตอนเนี้ย
นะที่เบสลง มาคนเดียวอย่างเงี้ย ไปอยู่เป็นเพื่อนได้นะ
มามอคนเดียวเฮ้ยเขาเรียนมอเดียวกันเหรอ เรียน
ยังไงดีนะ
เรียนมกรุงเทพ
หรือมีใครในห้องอยากแบบว่าบ่งบอกสถานะตัวเองไหมครับบ่งบอกสถานะตัวเองว่า
เหรอคะ เรียนมกรุงเทพเหรอคะ
แบบส่งมาแบบว่าเรียนมากรุงเทพเหรอคะใช่เบสเรียนมากรุงเทพเหมือนกันครับเอ้ยเรียนมากรุงเทพนะครับเรียนมากรุงเทพเหมือนกันวันนั้นเบสลงคลิปเกี่ยวกับว่ามามหาวิทยาลัยคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ย ดูแล้วแบบว่า อืมอยากไปอยู่เป็นเพื่อนเลย อยู่มาเดินมอถูกไหมแบบไปถูกไหม
บอกเลยว่าวันจันทร์เจอกัน
ฉันจะไปให้เขาแล้วก็จบละเพราะว่าตอนเนี้ยคนเนี้ยไม่
น่ารักมากน่ารักมาก ผมยาวผมยาวจน
โอ้ยอย่
ไหวแล้วคือถ้าอยู่
มั่นใจ
า
ต่อเนี่ยคือแบบ
อย่า
ไม่ไหว
อ้าว โอ้
หมื่นหนึ่งเลยโบ๊ทให้เขาหมื่นหนึ่ง
เออ ไม่เอาตังค์ให้บอสเติมเกมดีกว่า ไม่ต้องเปย์ให้เขาเยอะ
ก็เวชอบอะ
สวัสดีครับสวัสดี user ทุกคนเลยนะครับสวัสดี user ทุกคนเลยนะครับ
ไม่เอา
เบคกินข้าวยังเบคกินข้าวยังเที่ยงมากินเดี๋ยวเออพาไปกินข้าวนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวพาไปกินข้าว
เบสจะกดเบสสวยและรวยมากคือหนึ่งหมื่นเหรียญนะคะทุกคน อันนี้ก่อนสุดท้ายก่อนที่ก่อนที่เราจะให้เขาแบบเปย์สุดๆเราต้องให้เขาเต้นก่อนเต้นเพลง
ไม่คิดถูก โอเคเลยนะครับ user ตื้นตันจริงๆ
โอ้ยโอ้ยเขาเต้นเพลงเก่ง โอ้ย ไม่ไหวหนึ่งหมื่นจบจบที่ตรงนี้แล้วฉันจะไปต่อ
ได้ไหม
จบที่หนึ่งหมื่น
อ๋อต้องโอ้ยโอ้ย เอ้ยสวยและรวยมากโอ้โหเบส ต้องรักแล้วแหละ รัก
สวัสดีครับเบส สวัสดีนะครับเบสน้องเบสเบสสวัสดีครับ
เขาเหมือนรู้จักเบสเลยอ่ะเขากรี๊ดอ่ะอุ้ยทำไมเขากรี๊ด
เบสเบสที่เป็นอ่ายูทูบเบอร์ ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวแฟนคลับก็คอมเมนต์พี่เบสกรี๊ดแล้วนักหนารำคาญ
คำสิง
ก็คือถ้าเบสกรี๊ดก็คนตัดก็ดูดเสียงออกนะคะโอเค
คำสิง Channel เรียนปล่อยให้ในเมื่อเรียนจบจากเอ่อที่ไหน เออแป๊บนึง ก็มอตัวเองก็เออมอเกษตรครับมอเกษตร
เด็กมอเกษ
เกษตรบางเขนครับมกเบสก็เรียนมกใช่ไหมครับแต่ว่ามกรุงเทพ
ตร โอ้ยโอ้ยเขารู้ โอ้ยไปไปก่อน
มีอยู่
ปูทางก่อนปูทางก่อนแป๊บนึง ปูทางด้วยแบบ
เฮ้ยท้อเลยอ่ะ
ยังไม่ได้
ปูทางก่อน
เจอยังไงเนาะ
เพลงต่อไป เป็นพระเอก เอ็ม วี ให้หน่อยนะ
จะเป็นพระเอก เอ็ม วี ได้ครับเบสพูดแล้วนะดิวไหม พูดแล้วนะดิวไหมสัญญาเป็นพระเอก
โบ๊ท
เอ็ม วี ให้มาเลย
ไม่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 
สัญญาไหมเบส
อ้าวเขาจะเป็นเพลง เอ็ม วี เพลงต่อไปให้เบส
ไม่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 
ทำไม
เขาบ้าเขาอยู่ไกล
พูดจริงป่ะพูดจริงป่ะเบส เป็นให้เลยนะ
พูดจริงถ้าร้อง
ค่าตัวไม่เอา
เพลงไม่ชัด
เป็นให้ด้วยใจเลยครับ
ได้ สิบวิ เริ่ม ดูดูเขาจะร้องเพลงไหมนะคะ ที่ฉันรัก
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด้เก้าสิบหมดเวลาแล้วหมดเวลา
โอ้ โอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะทุกคน
บอกบอกว่าบอกว่า บอกว่าพี่จิโน่ขอ เอ็ม วี หน้า
พี่ยินมาจากไหนวะ
พี่ยินบอกโบ๊ท
พี่ยินบอกว่า
บอกว่าเป็นอีก
จับจังหวะไม่ค่อยได้จะร้องเพลงขอโอเคนะ
บอกเขาไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเบสกลับไปแล้วเดี๋ยวเบสไปแล้ว
ห่วงเหรอ
เออ
ยังไม่ได้ให้เขาเลยว่าจะให้คนละหมื่นซะหน่อย
ตังตังหมดแล้วบอกเขาว่าตังหมดแล้ว
ทำไมก็โบ๊ทยังให้ผู้หญิงเลยเมื่อกี้
เอาเรื่องของโบ๊ท
อ้าวแล้วเบสทำไมให้ไม่ได้
พ่อด่าไปฟ้องพ่อแน่
มันอยู่แบบไม่ค่อยพร้อมมาก
แล้ว
ปิดคลิปเลยแล้วเดี๋ยวหลังไมค์มีเรื่อง บอกบอกบอกเขา
ทำเป็นใช่ ไหมเฮ้ยจริงๆ featuring กันก็ได้เนี่ยเธอไม่เคยมองเลยหรือแกทำเป็นเฉยๆแกจะทักไปทำไม
บอกเขาว่าขอไอจีหน่อยเดี๋ยวทักไป ทักไปบอกว่า
ไม่ขอโทษนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่ดีอะแบบนี้
ต้องผ่านพ่อก่อน
มาครั้งแรกแบบนี้เลยอะ
ฉันสวยและรวยมากจัดไป
นิ้วสั่นนิ้วสั่น
เปย์สุดหนึ่งหมื่นเลย
ไม่เอาไอ้วอเติมเกมวะ
เฮ้ยคนนี้โอป้าอยู่นะ
พี่เบสตัวจริงใช่ไหมครับเนี่ยพี่เบส ไปติดตามช่องพี่อยู่นะครับผม ช่อง KAMSING Family Channel
โอ้วันเดียวจับเป๊ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
ทำอะไรก็ทำเลย
น่ารักจัง ชื่ออะไรชื่อเขาก็ต้องชื่อแบรนด์ดิเนาะ <laughs> ตอบทำไมวะ เต้นเพลง
ตอนนี้รองเท้าครับ
น้องโบ๊ท
ไม่มาห้าสิบนะมาห้าสิบวีแล้วสิบวีแล้ว
เพลงโอมจุด
โอ้ยอดดูเยอะมากสองล้านแล้วทุกคนอย่าลืมไปดูนะครับ
อยู่แล้วเนาะ
ได้ครับ
นี่เขาฉันให้เขาเต้นเพลงแกแล้วฉันไม่ได้อะไรแล้วคนเนี้ยสุดท้ายปิดก่อนปิดคลิป
เขาเต้นดี
เออ เห็นไหมเขาเต้นดีจะตายเออ
เดี๋ยวพี่เบสช่วยขยับมานั่งตรงข้างแวนแบบว่าขยับมาตรงๆหน่อยได้ไหมครับ
จะได้ใจตรงกันโอ้
ช่วยขยับขยับมานิดนึงได้ไหมครับทางด้านขวานิดนึงนะครับ
ขยับแล้ว
ใจเราจะได้ตรงกัน
ขยับแล้วใช่ไหมครับ
ขยับแล้ว
โอเคครับ คราวนี้ครับใจเราก็ได้ตรงกันแล้วนะครับ
โอ้ยมุกเดียวกับโบ๊ทเลย
จะได้ตรงกันนะครับใจได้ตรงกัน
มุกอะไรอ่ะ มุกอะไร
อะไรเนี่ย
โบ๊ทเดี๋ยวเบสให้เขาหมื่นหนึ่งเลยเนาะจะได้จบจบ
อย่าลืมติดตามช่องเบสนะ ใช่ครับอย่าลืมติดตามช่องพี่เบสนะครับชื่อช่องว่า
ให้เขาแค่ร้อยเดียวนอก
KAMSING Family Channel นะครับตอนนี้ยอด
นั้นเติมเกมให้โบ๊ทหมื่นหนึ่ง
sub สามล้านแล้วครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามพี่เบสด้วยนะครับ
ให้หมื่นหนึ่งไปเลยเพราะว่าเบสซื้อเป็นเหรียญไปแล้วไง
ช่องพี่เบสคนดูเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องโบ๊ทด้วยนะครับเพลง
เออ เบสต้องเติมเกมให้โบ๊ทพันหนึ่งโอนเข้าร้อยวอจบอันนี้
ไม่
วงรักกูหลงกูนะครับอยากกิน
แล้วทำไมต้อง
ไม่ต้องส่ง
มาก พี่เบสจะไปไหนต่อครับพี่เบส
โอเคสวยแล้วรวยมากจบจบคนนี้จบ
วันนี้นะครับแบนจะมาขอ
ใหญ่ไหม
อยากได้อยากได้ซุปเปอร์คาร์เลยครับ
ติดตามเบสด้วยนะ
ขอบคุณพี่เบสนะคะที่ส่งให้ขอบคุณมากค่ะสวยและรวยมากเหมาะกับพี่เบสมากจริงครับสวยและรวยมากนะเหมาะกับพี่เบสมากขอบคุณมากครับ 사랑해นะครับพี่เบส
ซาลังเฮโย ซาลังเฮโย
ลิขสิทธิ์
โวยวายอะไรโวยวายอะไรอะทำไมตอนนี้ไม่โวยวายแล้วอะ สรุปแกห่วงใช่ไหมอะ
หวง
ห่วงมากไหมอะ
ไม่มาก
เอาจริงเหรอ
มากมาก
เอามองกล้องหน่อยโอ้โหวันนี้โบ๊ทไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นมุกเลยอะ
ขอโทษ
ห่วงปะเนี่ย
หวง
ห่วงจริงอะ
มาก
เอ้ย
ขอโทษ
ภารกิจฉันสำเร็จวันนี้ โอเคค่ะทุกคนก็บอกเลยนะคะว่าแอป VIBIE อ่ะที่ไปเล่นไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็มีหลากหลายมาก คือเราสามารถพูดคุยกับ VIBIE ที่เราชอบได้ แล้วก็ support VIBIE ได้นะคะ แล้วก็มีวาไรตี้ที่ VIBIE แต่ละคนเนี่ยก็จะ entertain แตกต่างกันไปนะคะ และทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าแอป VIBIE เนี่ยทำให้เบสแกล้งโบ๊ทได้สำเร็จนะคะ วันนี้ภารกิจเบสไม่ mission fail แต่ mission complete จ้า ขอมงลงมงลงตรึงนะคะ และที่สำคัญนะคะในแอปนี้ก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่หน้าตาดีนะคะ เพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาก็คัดมาแล้วใช่ปะยิ่งผู้ชายเนี่ยก็คือแบบโอป้ามากโอป้าแบบโอป้าสุดๆอะทุกคนทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ปะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
แอปนี้ทำให้บัวไม่ได้เงิน
ทำไมอะ
บัวไม่ได้เอาไปเติม
<laughs> อ่ะแล้วก็อย่างที่เบสบอกไปนะคะ เราก็สามารถเข้าไปคุยหยอกล้อเล่นๆกันแบบเป็นเพื่อนกันได้แก้เหงาได้นะคะทำให้แอป VIBIE เนี่ยเป็นมากกว่าแอป live stream นั่นเอง และใครนะคะที่สนใจนะคะสามารถดาวน์โหลดแอป VIBIE ได้เลยนะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เดี๋ยวเบสจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน โอเค ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าโบ๊ทอ่ะเขาห่วงเบสนะคะ คือดีใจว่ะ คือไม่เคยภารกิจสำเร็จอะทุกคนนึกออกปะดีใจอะโอเคค่ะ ก็อุ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ วี เจ ด้วยนะคะที่เข้ามาคุยกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเออผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่เราเล่นไปทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าเขาดูคลิปนู้อยู่ก็ขอบคุณด้วย
มันคือการแสดง
คือคือการแสดงที่เบสคุยกับกับทุกคนนะคะ แต่ว่าที่โบ๊ทห่วงไม่ใช่การแสดงแน่นอน <laughs> บอกเลย เบสรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่โบ๊ทห่วง บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อน
โบจะเอาไปเปย์สาว
อ่ะอย่าอย่าเพิ่งงอน บ๊ายบายกล้องก่อน อย่างอน
บายบาย